สวัสดีค่ะ Writer Swag Girl แอล อี วี หรือจะเรียกว่า Writer Swag Girl ก็ได้นะคะ วันนี้มีนิยายสนุกๆมารีวิว แล้วก็สปอยสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ออกตัวเลยค่ะว่าอันนี้เป็นการอ่านจริงแล้วก็รีวิวจริงแบบเรียวๆเลยนะคะ สนุกไม่สนุกยังไงก็คือบอกกันตรงๆไปเลยค่ะ มาเลยครับผม เริ่มเลย นิยายที่จะมารีวิวแล้วก็สปอยในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าไม่รักอีกแล้วค่ะ เขียนโดยนามปากกา Fairyprincess นะคะ เป็นนิยายชายหญิงนะคะ แนวโรแมนติกดราม่านะคะ มาไปกันอย่างว่องไวนะคะ เรื่องย่อนะคะ เรื่องย่อก็มีอยู่ว่า เอ่อ พระเอกนะคะกับนางเอก อ่ะ ไม่เรียกมันว่าพระเอกดีกว่าค่ะ เรียกมันว่าเป็นแฟนนางเอกดีกว่านะคะ คือนางชื่อท็อปนะคะจำมันไว้ให้ดีๆนะคะทุกคน ทุกคนจะได้ตามไปด่ามันถูกนะคะ ส่วนน้องนางเอกของเรานะคะ ก็ชื่อว่าน้องเอยนะคะ คือสองคนนี้คบกันมาสามปีค่ะ แล้วนางเอกเนี่ยน้องเอยเนี่ยไม่ยอมมีอะไรกับ อ่า อีท็อปนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยอยากจะแต่งงานก่อนนะคะ เพราะน้องแบบกลัวท้องก่อนแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะ น้องเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะมีลูกนะคะ เพราะว่าหน้าที่การงานน้องเนี่ยกำลังไปได้ดีเลยนะคะ น้องเป็นแอร์โฮสเตสสาวนะคะ ก็ด้วยเหตุผลเนี้ยค่ะ ที่น้องไม่ยอมมีอะไรกับมันใช่ไหม มันก็เลยเกิดการทะเลาะกันเรื่องเนี้ยบ่อยครั้งมากเลยค่ะ อีท็อปเนี่ยนะคะ แฟนน้องเนี่ยก็เลยแบบนอกใจไปมีคนอื่นนะคะ เพื่อระบายความแง้นๆของตัวเองนะคะ <laughs> ก็คือแอบไปมีชู้ปีกว่าๆเลยอะค่ะ เกิดจาก one night stand นะคะ ตอนไปเที่ยวผับแล้วก็ นางก็อีท็อปเนี่ยนะคะ นางก็ไปแบบชอบไง ชอบคนนี้ ก็เลยไปตกลงกัน อีนั่นก็ชอบอีท็อปด้วยนะคะ ก็เลยตกลงปรงใจกันเป็น friend with benefit นะคะ อ่ะ แล้วก็จริงๆเนี่ย อีตาท็อปเนี่ยนะคะ อีพระเอกปลอมเนี่ย มันก็เข้าตำราแบบดีทุกอย่างนะคะ แบบ take care น้อง treat น้อง treat น้องดีมากๆเลยนะคะ ยกเว้นที่มันนอกใจนะคะ มันก็ดูจะรักน้องมากจริงๆนะคะ แต่มัน มันรักน้องแบบใดก็ไม่รู้ค่ะ มันรอน้องไม่ได้นะคะ บักเปรตนะคะ <laughs> แล้วเพื่อนทุกคนรอบตัวเนี่ย รอบตัวน้องเอ๋ย น้องนางเอกเนี่ยนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะรู้ว่าอีท็อปเนี่ยมันนอกใจน้องนะคะ แต่ไม่มีใครบอกน้องเลยสักคนเดียวนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่านางก็เตือนอีท็อปนะคะ ว่าเออ ควร ควรเลิกทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าแบบเออ มันไม่ดี แต่ว่ามันก็ไม่ยอมบอกน้องนะคะ เหมือนแบบทำให้น้องดูโง่อะ น้องดูโง่มาก เออ แล้วคนที่เป็นชู้นะคะ นางชื่อเมนี่ อ่ะ คนเนี้ยตอนแรกก็แอบเห็นใจว่าแบบเออ แบบอาจจะมาติดหล่มอะไรสักอย่างในตัวอีท็อป มันอาจจะแบบหลอกล่อน้องอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่เปล่าจ้า นางทำตัวเองนะคะ นางคือแบบอยากครอบครองอีท็อปมากๆเลยอะ ทั้งๆที่ตัวเองก็แบบมีดีมากเลยนะ สวย รวย การงานก็คือแบบเลิศอะ เป็นลูกแบบ คนใหญ่คนโตด้วยนะ แต่ก็คือมายุ่งกับของคนอื่น เออ ยอมเป็นคนในความลับของอีท็อปนะคะ ไม่ว่าอีท็อปเนี่ยมันจะตั้งกฎเกณฑ์อะไรไว้ใช่ไหม เยเมนี่เนี่ยก็คือยอมทุกอย่าง ห้ามแสดงตัวตนนะคะ ห้ามแสดงความเป็นเจ้าของ อีท็อปมัน treat อีเมนี่เนี่ย แย่มากๆ แต่ก็ยอมอะ เออ แล้วคือตอนแรกแอบเห็นใจนางจริงๆนะ นางร้ายอะ แต่ไปๆมาๆไม่เห็นใจแล้ว คือนางร้ายมากๆอะ เออ นางมีการออกอุบายอะ จ้างน้องนางเอกนะคะ น้องเอ๋ยนะคะ มาแบบเป็น เป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นมาถ่าย ถ่ายรีวิวแบรนด์ของตัวเองอะค่ะ แกล้งจ้างมา เออ คิดว่าเรา ตอนแรกคิดว่าแบบนางคงจะให้แบบทำให้แบบ พยายามทำให้น้องรู้เรื่องของตัวเองที่แบบแอบกินกับแฟนน้องอยู่ใช่ปะ เออ แล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะ นางกวนอะ เออ นางพยายามแบบจะ จะ wanna be เปิดตัวใช่ไหม อืม นางก็หา แล้วนางก็หาเรื่อง หาเรื่องน้องอะ โดยการที่แบบไปเป็นผู้โดยสารของน้องอะ แล้วก็มาแกล้ง แกล้งน้องบนเครื่องบินอะ แบบ เป็นตัวเรื่องมาก สร้างซีนนะคะ แต่ว่าจังหวะนั้นน่ะ พระเอกตัวจริงของเราก็เปิดตัวละแก <laughs> มีหนุ่มขี่ม้าขาวนะคะ เขาชื่อว่า เอ่อ คุณปันนะคะ พี่ปันนะคะ ก็ได้มาช่วยน้องเอ๋ยนะคะ จากสถานการณ์ที่เยมินี่ตัวร้ายเนี่ยแบบมาแกล้งน้องนะคะ อืม จริงๆตอนอ่านไปอ่ะ เชียร์ เชียร์ตลอดให้เยมินี่เนี่ยนะ มัน มันเปิดตัวตัวเองมาเลยว่าแสดงตัวมาเลยว่ามันเป็นชู้นะคะ น้องเอ๋ยจะได้เลิกกับอีท็อปพระเอกปลอมไปนะคะ คือแบบลุ้นตรงนี้มาก แต่ว่าความเผ็ดคืออะไรรู้ป่ะ นางเอกเราสู้คนแก เออ ไม่ต้องกลัวเลยว่าน้องมันจะแบบ อื้อหือ ยอมอะไรเงี้ย ยอมให้แบบแฟนมีชู้อะไรเงี้ยใช่ป่ะ แต่น้องมันแค่ยังไม่รู้ไง เออ ก็คือสู้คนด้วย ด้วยการอะไรรู้ไหม ถามไปเลยว่าใช่คนเมื่อวานที่อยู่บนเครื่องบินไหม เออ น้องมันก็ไม่พอใจมากจริงๆ น้อง น้องนางเอกคือแบบสุดอะ ไม่พอใจอีนี่มากๆอะ <laughs> คือเขาแสดงออกเลยอะ แบบว่า เออ แบบมันยังไงเมื่อวานเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วอีเมนี่ใช่ไหม นางก็แบบว่าแปลกใจว่าทำไมน้องถึงพูดถึงขึ้นมา จริงๆนางอยากสร้างซีนเนี้ยมา มาทำแบบเพื่อให้น้องแบบว่า ตายแล้ว เมื่อวานเราทำเรื่องแบบมีเรื่องกับเจ้าของแบรนด์ไปแล้วเขามาจ้างเราอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่น้องมันพลิกเว้ย สถานการณ์มันพลิก นางเมนี่ก็เลยต้องขอโทษลูกสาวเราค่ะ เออ แต่ลูกสาวเราก็คนดีไง ก็ใจดีให้อภัยไปนะคะ แถมยังให้นางเนี่ย อ่ะ เลี้ยงข้าวขอโทษด้วย เออ นางขอบอกว่าขอเลี้ยงข้าวขอโทษ น้องก็แบบปฏิเสธไม่ได้ใช่ปะล่ะ ซึ่งนางเมนี่เนี่ยนางก็คิดมาแล้วนะคะว่า เออ จะให้แบบอีท็อปมันมาเจอกันด้วย จะได้มาปะกันสามคนนะคะ เออ หลายไหมล่ะ แล้วก็มาเจอกันจริง มาเจอกันสามคน อีท็อปก็คือตอนแรกก็โลกๆเลย แต่ก็แบบเนียนแบบไม่มีทำแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทำแบบเหมือนน้องโง่มากอะ ตอนนี้แบบ <laughs> ตอนอ่านอะคันไม้คันมือมากอะ คอมเมนต์ไปมันมือมากเลยทุกคน แบบสนุกจริงด่าอีพระเอกปลอมมันไปเยอะมากนะคะ แล้วตอนกินข้าวเสร็จใช่ไหม แทนที่แบบอีเมนี่มันจะสำนึกผิดอะไรบ้างใช่ปะ <laughs> ที่แบบมาแบบอะไรอย่างงี้ มันก็ไม่ปล่อยให้เขากลับบ้านกันค่ะ ก็คือพาไปช็อป ไปช้อปปิ้งต่อ ไลฟ์มาก ไลฟ์สุดๆ แล้วคือไปช้อปปิ้งอะไร ทุกคนลองเดา ไปร้านชุดชั้นในค่ะ ไปซื้อชุดนอนไม่ได้นอนแล้วแบบว่าให้ให้แบบว่า <tsk> สลับกันเลือกอะ ให้นางเมนี่ก็ให้น้องเอยอะ น้องนางเอกของเราอะเลือกให้ เออ มันก็เลือกให้น้องนางเอกเรา เออ นี่แบบ ระหว่างลองชุดใช่ปะ นางก็มีแอบหอมแก้มกันน่ะ อีท็อปกับอีเมเนี่ย เออ ฉันภาวนามาให้น้องนางเอกเรามาเห็นน่ะ นางร้ายสุดๆ เออ เสร็จแล้ว อีพระเอกปอมันยัง คือแบบพอแยกทางกับนางนางเอกของเราใช่ไหม น้องเอ๋ยของเราอะ ส่งน้องกลับบ้านเสร็จปุ๊บ มันยังวกกลับไปหาอีเมนี่อีก เพื่อที่จะไปแซบกันแล้วทุกคน
แต่
ฟ้าก็เริ่มมีตาค่ะ เพราะว่าน้องเอ๋ยเนี่ยไปเจอเพื่อนใช่ไหม ไปแบบไปเที่ยวกันแล้วได้คุยกันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่า ก็ต้องบอกก่อนว่า อ่า อีท็อปมันไปเจอกับน้องนะคะ น้องเอ๋ยเนี่ยในงานแต่งเพื่อนนะคะ เพื่อนคนนี้แหละที่ไม่ได้มาคุยกันนะคะ แล้วผัวเพื่อนน้องเนี่ย ผัว ผัวเพื่อนน้องเอ๋ยเนี่ยก็เจ้าชู้มาก เพื่อนก็เลยแบบว่าอยู่ๆก็พูดเตือนเตือนขึ้นมาว่า เออ แกมั่นใจได้ยังไงว่า ว่าอีท็อปมันจะไม่เจ้าชู้เหมือนผัวฉันอะ เพราะว่ามันก็เป็นเพื่อนกันไง ไม่งั้นมันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง เออ แต่เวรกรรม น้องไม่เอะใจอะไรเลย คือน้อง <laughs> น้องเชื่อใจอีท็อปมากๆอะทุกคน แบบเชื่อสนิทใจว่าท็อปแบบรัก อีท็อปมันรักน้องมาก แล้วจะไม่ทำอะไรแบบนี้ใช่ไหม เออ ฉันแบบ stun อะ จะคอมเมนต์ด่าไปเยอะมาก <laughs> มันมือสุดๆอะ แล้วพระเอกตัวจริงของเราก็ปรากฏตัวอีกค่ะทุกคน ทุกคนต้องอดทนกันโอเคไหมคะ พระเอกของเราเนี่ยค่าตัวแพงมากค่ะ อีตัวประกอบมันก็เลยแบบว่าโผล่มาบ่อยหน่อย เพราะว่ามันค่าตัวถูกไง เออ มันก็จะแย่ง แย่ง แย่งซีนพระเอกเราหน่อยนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ แต่หลังจากนี้ก็คือพระเอกเราก็จะมาเรื่อยๆแหละ และอี อี อีตัวประกอบอย่างอีท็อปเนี่ยนะคะ อีพระเอกปลอมมันก็จะอยู่กับเราไปจนจบเรื่องค่ะทุกคน แต่เราก็จะได้ด่ามันไปยาวๆนะคะ <laughs> อยู่ ทุกคนต้องอยู่อ่านไปด้วยกันนะคะ ด่ามันไปด้วยกันนะคะ <laughs> แล้วอ่ะ ต่อ พระเอกของเราอะค่ะ ก็ปรากฏตัวขึ้นมา คือ เอาแยะ <laughs> ฉัน ฉันโมโหซีนนี้มาก คืออะไรรู้ไหม คือน้อง น้องเอยอะ จะโดนมอมยา มีผู้ชายแบบมาขอชนแก้ว แล้วพี่พระเอกของเราเนี่ยเขาชื่อพี่ปันนะคะ ชื่อพี่ปัน เขาก็ปรากฏตัวขึ้น เขาบอกว่าอย่ากินนะ เพราะว่าเนี่ยมันใส่อะไรลงไปก็ไม่รู้ เออ ทุกคน แล้วรู้ไหม อีคนที่มันเอา ที่มันมาชนแก้ว มันไม่ได้ตั้งใจมาชนนะ อีเมนี่จ้ะ นางเป็นคนจ้าง เออ เป็นคนจ้างให้ผู้ชายคนนี้ไป ไปเอาแก้วมอมเนี่ย มอมยาเนี่ยไปให้น้องเอยกิน คิดดูถ้าเกิด ถ้าเกิดน้องกินขึ้นมาจะเป็นยังไง โอ้โห ฉันแบบ <gasps> เลว เลวมาก เออ แล้วคืนนั้นก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นโมเมนต์แรกที่แบบจริงจังที่พี่ปันของเรานะคะ ได้คุยกับน้องเอ๋ยผ่าน ไอ จี แก พอพี่เขาเขาเห็นใช่ไหมว่าแบบ จริงๆอ่ะ เขาแอบ search ชื่อน้องมาตั้งแต่เจอ เจอครั้งแรกบนเครื่องบินแล้ว เออ แต่ทีนี้น้องเหมือนน้องจะมีแฟนไง คือพี่ปันแกก็ส่อง ไอ จี แล้วก็เห็นแบบรูปอีท็อปใช่ไหม เห็นแบบรูปคู่รูปอะไรเงี้ย ก็รู้แล้วว่าน้องมีแฟนก็เลยไม่กล้าแบบสานต่อ พี่ก็เป็นคนดี เออ แต่ว่าคืนนั้นมันก็แบบนิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่ากดฟอลไปแล้วน้องอ่ะมันก็มาแอบดูไอเนี่ยโปรไฟล์พี่ปันใช่ไหม แล้วน้องมันลั่น <laughs> ลั่นลั่นไลค์รูปอ่ะ แล้วมาลั่นรูปไหนไม่ลั่นลั่นรูปซิกแพคอ่ะ <laughs> น้องมันก็โลกมากเลยเว้ย แล้วพี่พี่ปันเขาก็แบบอ้าวชิบหายส่องเลยเหรอ ก็เลย ดี เอ็ม ไปหาน้องก็ได้คุยกันคุยกันน่ารักมาก แกโมเมนต์มีนิดเดียวแต่น่ารักสุดๆแต่ดีกว่าอีท็อปมาทั้งเรื่องอ่ะเออ คือแบบเราเขาชอบน้องเราชอบน้องนางเอกเรามากเว้ยแต่รู้ว่ารู้ว่ามีแฟนใช่ไหมเขาก็พยายามแบบจะไม่ยุ่งไปมากกว่านี้เออเป็นคนดีมากภาวนาให้อีท็อปมันเลิกมันเลิก <laughs> เลิกเร็วๆนะคะพี่เขาจะได้แบบ ดำเนินการจีบน้องอย่างเต็มสูบนะคะมันลุ้นมากแล้วคือระหว่างเนี้ยมันใกล้จะถึงวันครบรอบแล้วไง แล้วน้องน้องเอ๋ยอ่ะก็พูดตลอดว่าอยากจะให้สิ่งที่อีท็อปอ่ะมันต้องการแกสิ่งที่อีท็อปมันต้องการมาตลอดคืออะไรมันจะกินน้องเอ๋ยมึง แล้วมานั่งลุ้นว่าอย่านะลูกอย่าให้มันอย่าอย่าให้มัน <laughs> แล้วมันอ่ะก็จะขอน้องแต่งงานในวันครบรอบด้วยอ่ะกลัวมากอืม แล้วตอนเนี้ยเหมือนจิตเขาเรียกอะไรอะต่อมเอ่อสำนึกผิดมันเริ่มจะหายอักเสบแล้วใช่ไหมอีท็อปมันก็เลยแบบว่าจะทิ้งอีเมนี่แหละเพราะว่ามันจะแต่งงานกับน้อง คือต้องบอกว่าท็อปอะมันมันเห็นเขาเรียกอะไรอะมันเอาเมนี่เข้ามาเพราะว่าเรื่องเซ็กอย่างเดียวเลยจริงๆนะมันไม่ได้มีความรักอะไรกับเมนี่เลยอะมัน treat เมนี่ก็แย่ทุกอย่างแย่มากพอจะแต่งงานใช่ไหมก็จะสลัดทิ้ง เออนางไม่เคยรักเมนี่อยู่แล้วใช่ปะล่ะขนาด ขนาดที่ว่าเมนี่บอกว่าจะไปนัดดูตัวกับแบบลูกเจ้าของโรงแรมใช่ปะ นางก็ไม่สนนางก็บอกเออไปไปดิก็ดีแล้วนี่เออเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะแต่งงานแล้วอ่ะผมก็เราก็จะไม่ต้องยุ่งกันแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แกพีคอีกเจ้าของโรงแรมที่นางเมนี่ต้องไปดูตูด้วยคือใครรู้ไหมพี่ปันจ้า ฉันแบบไม่กรีดร้องค่ะตอนแรกก็แต่ตอนแรกอะคิดว่านางจะฉลาดเว้ยจะเอาแบบคิดว่านางจะเอาพี่ปันอะมามาแบบปันมาแบบมาทำแผนอะไรหรือเปล่าให้ท็อปมันหึงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ไม่จ้านางก็โง่ <laughs> ทางทางที่พี่ท็อปพี่ไม่ใช่พี่ท็อป <laughs> ทางทางที่พี่ปันอะก็คือโปรไฟล์ดีทุกอย่างเลยนะเป็นคนดีเป็นอะไรด้วยใช่ไหมนางแบบไม่เอาค่ะปฏิเสธบอกว่าจะไม่ไปเจอพี่ปันอีกเออและล่าสุดความอะไรได้มาเยือน <laughs> มัน มันมันคือวันครบรอบมันกระชั้นชิดมาในวันพรุ่งนี้แล้วอ่ะ <laughs> แล้วน้องก็ย้ำอีกว่าแบบคืนนี้แหละคืนนี้เลยที่จะให้สิ่งที่อีท็อปมันต้องการฉันแบบไม่ได้ ไม่ได้นะลูก โอ้ย กลัวมากว่าน้องอ่ะมันจะให้มันจะให้อีท็อปกินตัวเองแบบไม่ได้นะทุกคนต้องไปลุ้นช่วยกันนะมาเผาพริกเผาเกลือ ไล่อีผีร้ายทั้งอีท็อปและเมนี่ออกไปจากน้องด่วนเลยนะคะ พระเอกตัวจริงมาช่วยน้องด่วนเออทุกคนอยากให้ทุกคนมา ลองเปิดใจอ่านกันดูนะคะ ถึงจะเป็นแบบว่าแนวแบบนอกกายนอกใจอะไรเงี้ยก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่พระเอกค่ะทุกคนไปอ่านได้เลย หลังจากแบบน้องนางเอกของเราตาสว่าง เชื่อว่าน้องจะเอาคืนอย่างเจ็บแสบแน่นอนนะคะ พระเอกตัวจริงของเราก็แสนดีมาก ทุกคนอยากให้ไปเห็นโมเมนต์ คือพี่เขาแสนดีมากๆอะ เขาคุยกับน้องแบบ อืม น่ารัก น่ารักที่สุด แล้วน้องนางเอกของเรา จะไม่เลือกได้ไงอะ จริงปะ เออ หรือว่าจะไม่เลือก เอยก็ไม่รู้อะ ทุกคนก็ต้องไปลุ้นด้วยกันนะคะ เออ แต่แอบกระซิบมานะคะ คุณนักเขียนแอบกระซิบมาข้างๆหูเลยบอกว่า เขาไม่เอาคนเลี้ยวหู้มาเป็นพระเอกแน่นอนนะคะ วางใจกันได้เลย อ่า มา part สปอยก็จบไปแล้วนะคะ มาในส่วนของการรีวิว ส่วนตัวต้องบอกก่อนว่านี่เป็นการรีวิวและความชอบความคิดเห็นส่วนตัวของ Writer Swagger แต่เพียงผู้เดียวนะคะ สนุกหรือว่าไม่สนุกยังไงเนี่ย นักอ่านนักฟังนิยายทุกคนนะคะของ Writer จะต้องไปตามอ่านกันเองอีกทีนะคะ ว่ามันจะสนุกอย่างที่ไรบอกไหมนะคะ อย่าเพิ่งปักใจเชื่อกันเด็ดขาดนะคะ มาค่ะรีวิวต่อ ส่วนตัวรู้สึก โอ้โห มันสนุกมากทุกคน สนุกกับการตามด่าอีพระเอกปลอมแล้วก็นางร้ายนะคะ <laughs> นักเขียนทำให้อินมาก แล้ว เอ่อ คุณนักเขียนอะภาษาดีมากทุกคน อ่านแล้วลื่นไหลสละสลวยสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่นางเอกเนี่ยจะตาสว่างสักที เมื่อไหร่อีพระเอกปลอมจะถูกเปิดโปง เมื่อไหร่มันจะเปิดตัวกันไปเลย แล้วมันก็ไปคบกับอีนางร้ายเลย เพราะว่าอะไร นางเอกของเราก็จะได้คู่กับพี่พระเอกตัวจริงของเรานะคะ อา แล้วอยากจะรู้ อยากจะรอ รอดูจุดจบของคนที่มันไม่ซื่อสัตย์ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้เชื่อใจนักเขียนมากค่ะว่าจะทำออกมาได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ จะ จะไม่ให้มันจบสวยอะ เออ ไม่ให้อี อีพระเอกปลอมมันจบสวยแน่นอน แต่นางเอกของเราจบสวยแน่ๆนะคะ มั่นใจมั่นมากนะคะ มันจะต้องอีท็อปเนี่ยกับเมนี่เนี่ยมันจะต้องได้รับบทเรียนอย่างสาหัสแน่นอนทั้งคู่นะคะ แต่บทเรียนนั้นนะคะจะคืออะไรนะคะ ต้องไปติดตามอ่านช่วยกันนะคะ ไปสาปแช่ง <laughs> ไปด่าในคอมเมนต์ <laughs> ไปเขาเรียกว่า ไปเขาเรียกอะไรลอง เขาเรียก เอ่อ ไปตามรุมสาปกันนะคะ มันจะได้ เอ่อ มีจุดจบนะคะ <laughs> ที่ไม่ดี คนแบบนี้ไม่ควรจบดี ไม่ควรมีจุดจบที่ดีค่ะ มัน มันไม่ซื่อสัตย์ต่อคนรักได้ยังไง เออ นะคะ อ่า ใครที่สนใจนะคะ อ่านนะคะ ก็ตามไปอ่านได้ที่ readawrite นะคะ เดี๋ยวไลจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะคะ ฝากเข้าไปติดตามให้กำลังใจคอมเมนต์ให้คุณไลค์กันเยอะๆนะคะ คุณไลค์จะได้เขียนนิยายสนุกๆมาให้พวกเราอ่านกันอีกเยอะๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์ กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Writer Swagger ด้วยนะคะ ไปสู่ หนึ่งพัน Subscribe ด้วยกันนะ ขอบคุณมากนะคะที่รัก อย่าลืมกดให้กันนะคะ นะคะ นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ